สวัสดีครับ อาจารย์และเพื่อนๆทุกคน วันนี้พวกเราจะมานำเสนอแบบจำลองการสื่อสารของเดวิด เคเบอร์โลกันครับ และนี่คือแบบจำลองการสื่อสารของเดวิด เคเบอร์โล แบบจำลองประกอบไปด้วย 1. S ย่อมาจาก Sender คือผู้ส่งสาร ผู้ส่งสารจะสื่อสารได้ดีมากน้อยเพียงใด ขึ้นอยู่กับสิ่งเหล่านี้ นั่นคือ 1. ทักษะในการสื่อสาร หากผู้ส่งสารมีการพูด การเขียน การฟัง การอ่าน และการคิดที่ดี จะทำให้การสื่อสารสมบูรณ์ 2. ทัศนคติ หากผู้ส่งสารมีทัศนคติที่ดีต่อเรื่องที่จะสื่อสารออกไป จะทำให้การสื่อสารครบถ้วน ราบรื่น 3. ความรู้ หากผู้ส่งสารมีความรู้เกี่ยวกับเรื่องที่จะสื่อสารออกไป จะทำให้การสื่อสารครบถ้วน 4. ระบบสังคม 5. วัฒนธรรม หากผู้ส่งสารและผู้รับสารพูดต่างภาษา ก็จะทำให้การสื่อสารล้มเหลว 2. M ย่อมาจาก Message คือสาร สารคือผลผลิตซึ่งเกิดจากผู้ส่งสารเข้ารหัส มีองค์ประกอบ 3 อย่างคือ รหัส เนื้อหา และการจัดเสนอ 3. C ย่อมาจาก Channel คือช่องทาง ช่องทางซึ่งแบบจำลองการสื่อสารนี้ให้ความสำคัญคือประสาทสัมผัสทั้ง 5 ของมนุษย์ คือการเห็น การได้ยิน การดมกลิ่น การลิ้มรส และการสัมผัส 4. R ย่อมาจาก Receiver คือผู้ส่งสาร ผู้ส่งสารหมายถึง จุดหมายปลายทางของสาร ผู้รับสารจำเป็นต้องมีองค์ประกอบในตัวเช่นเดียวกับผู้ส่งสาร จึงจะทำให้การสื่อสารมีประสิทธิภาพ นั่นคือ 1. ทักษะในการสื่อสาร 2. ทัศนคติ 3. ความรู้ 4. ระบบสังคม และ 5. วัฒนธรรม เรามาดูกรณีตัวอย่างเกี่ยวกับทฤษฎีการสื่อสารของเดวิด เคเบอร์โลกันเลย ผู้ส่งสารคือครูบอย โดยใช้สารที่มีเนื้อหาวิชาภาษาอังกฤษเรื่องแกมมาและได้ส่งไปยังช่องทางของวีดิทัศน์ ผู้รับสารก็คือเด็กมัธยมศึกษาปีที่ 1 พวกเราก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ